พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.1 ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
สระเอะนักเรียนมาฟังนิทานเรื่องน้ำผึ้งหกเลอะเทอะกันนะครับ
น้ำผึ้งหกเลอะเทอะ หญิงคนหนึ่งทำไหน้ำผึ้งตกเรี่ยราด สกปรกเลอะเทอะไหลนองไปทั่วพื้น กลิ่นหอมไปไกล แมลงวันได้กลิ่นพากันมาเกาะกินน้ำผึ้ง เมื่อกินจนอิ่มแล้ว แมลงวันก็กระพือปีกจะบิน แต่ไม่สามารถบินได้ เพราะขาติดน้ำผึ้งเหนียวเหนอะหนะ แมลงวันจึงขาดใจตาย เพราะความเห็นแก่กินของมัน
นักเรียนมาตอบคำถามจากนิทานเรื่องน้ำผึ้งหกเลอะเทอะกันนะครับ ข้อ 1 เรื่องนี้มีตัวละครอะไรบ้าง คำตอบคือ ผู้หญิงกับแมลงวัน ข้อ 2 ใครทำน้ำผึ้งหก คำตอบคือ หญิงคนหนึ่ง ข้อ 3 ตอนจบของเรื่องเป็นอย่างไร คำตอบคือ แมลงวันขาดใจตาย ข้อ 4 ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้คืออะไร คำตอบคือ อย่าเห็นแก่กินนะครับ
นักเรียนสังเกตคำสระเอะจากนิทานที่ได้ฟังกันนะครับ ว่ามีคำใดบ้างที่ผสมสระเอะ คำสระเอะที่พบจากนิทานนะครับ ได้แก่ เลอะเทอะ เหนอะหนะ นะครับ
ความรู้เรื่องสระเอะ สระเอะเป็นสระเสียงสั้น สระเอะประกอบด้วยสระเอ ตัวอ และสระอะ สระเอ เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น ตัวอ และสระอะ เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เช่น ลอ เอะ เลอะ บางคำมีพยัญชนะต้นสองตัว เช่น ขอ รอ เอะ เครอะ คำสระเอะเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกด
มาฝึกอ่านสะกดคำสระเอะกันนะครับ เตอะสะกดว่า ตอเอะเตอะ เลอะสะกดว่า ลอเอะเลอะ เหนอะสะกดว่า หอนอเอะเหนอะ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันกันนะครับ เคอะ เงอะ เชอะ เฟอะ บานเบอะ เจอะเจอ เงอะงะ เทอะทะ เบอะบะ เฟอะฟะ เหอะเหอะ เวอะหวะ เหนอะหนะ เปรอะเปื้อน ฝุ่นเคลอะ เกลอะกรัง ช่างเถอะ อย่าทำเลอะเทอะ ผมเผ้าเหนียวเหนอะ